สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถ SUV แต่ว่างบอาจจะน้อยกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เป็น แบรนด์จากประเทศจีนนะฮะที่เรียกว่าปัจจุบันนี้โอ้โหก็ยอดขายก็ไม่ธรรมดานะฮะแล้ววันนี้บอกเลยราคาน่ารักจริงๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 MG ZS เบนซิน 1.5 C ไมล์ 40,000 MG ZS นะฮะอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้ SUV ราคาประหยัดท่านอาจจะงบน้อยก็เลยเล่นแบรนด์ใหญ่ไม่ค่อยไหว วันนี้ก็เลยนำเสนออีกหนึ่งทางเลือกอาจจะเป็นแบรนด์รอง แต่ก็ทำการตลาดในไทยมาอย่างยาวนานมากๆนะฮะกับคันนี้เลยฮะ MG ZS 1.5 C 2018 ไมล์ 40,000 รุ่นนี้เป็น 1.5 C นะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นออกห้างป้ายแดง 679,000 บาท ได้รถบ้านมือเดียวฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ อ่ะ วันนี้ฮะ มาด้วยสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูเลยนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะ มาดูพร้อมกันเลยฮะว่าสวยขนาดไหน มีอะไรต้องเก็บงานเพิ่มบ้างหรือเปล่ามา ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะฮะ แต่โลโก้สวยจังเลยอะ MG สวยเด่นเต็มฝ่ามือ กระจังหน้าเท่จริงๆ เป็นลายกริดสีเทาเข้ม ล้อมกรอบด้วยโครเมียม ดูหรูหราไฮโซ ด้านบนมีสติ๊กเกอร์ Morris Garage ช่วยอ่ะโอ้สวยมากเลย ไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะ มองนิดหน่อยดูแล้วน่าจะวิ่งกลางคืนด้วยนะคันนี้ แต่เท่าที่ดูก็ยังโอเคใช้ได้นะครับ ด้านล่าง ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ไม่มีนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะ มีถลอกนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นงานพลาสติกนะฮะ มันคงจะไปทำอะไรมากไม่ได้ ก็ต้องตามสภาพไป ด้านหน้านะฮะเป็นสีเทานะพลาสติกสีดำด้านนะฮะฝาพลาสติกเรียบๆไฟท้ายฝั่งนี้โอเคหน่อยนะยังใสดูดีเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะ ฝาโปร่งสีสันนะฮะเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย เท่าที่ดูสวยนะ ออกแดดเงางามเปล่งประกายใช้ได้รอยใหญ่ ๆ ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ไปตามนี้ได้เลยนะเคาะไปจัดว่ายังบางนะฮะ กันชนสีสันเจ้าของเดิมให้เรามาก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ อาจจะเคยเก็บสีมาบ้างจากเจ้าของเดิมวันนี้เขาให้เรามาเรียบร้อยเลยครับสวยโอเคท่อนหัวผ่านสบายๆมาต่อกันที่แถบขวา แถบขวาเดี๋ยวดูก่อนรอยใหญ่นี่ไม่มีนะ มีแบบว่าอ๋อมีด้านล่างนิดนึงนิดเดียว มีบุบหน่อย ก็เดี๋ยวเคาะพ่นบริเวณนี้ให้แล้วกันนะจะพยายามไม่ทำทั้งบานนะทำแค่บริเวณนี้แล้วกันส่วนตรงนี้แต้มสีเอานะเพราะว่าสีด้านบนเขาโอเคนะฮะทำเท่าที่จำเป็นก็พอเคาะไปจัดว่ายังบางใช้ได้มือจับจริงๆเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแต่เขาใส่ตัวฝาครอบมาให้ก็สวยดีขอบคุณมากนะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยใช้ได้ขนแมวนิดหน่อยช่างมันมีไฟเลี้ยวแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้ด้วยขอบคุณมากตัวด้านบนจะไม่มีซันรูฟนะสำหรับตัว C นะฮะก็จะเป็นหลังคาเรียบๆนะเคาะไปยังบางยังใสข้อดีก็คือเมื่อไม่มีซันรูฟมันก็สบายใจอย่างหนึ่งว่าใช้ไปนานๆไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำจะรั่วซึมนะฮะล้อกันต่อนะฮะได้ดิสเบรก4ล้อด้วยหน้าหลังดิสเบรกเลยล้อแม็กตัว C ได้ลายนี้นะฮะหน้าเป็นสีเทานะฮะสวยๆเลยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยแชมป์โปรแชมปริโรแชมปิโรยางอะไรก็ไม่รู้ยางจีนนะเบอร์ 215 60 R16 นะล้อแม็กขอบ16ปียาง21นะฮะก็กลางๆพอได้ด้วยความที่วิ่งน้อย 40,000 โลก็ได้อีกสัก ปีหรือ2ปีนะสบายๆดอกยังสวยใช้ได้นะฮะล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็สวยดูดีนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางแชมปิโลนะฮะปี21ทั้งหน้าหลังแต่ดอกสวยนะดอกสวยมากเลย นะ ดอกสวยจริงๆดอกยังลึกยังเต็มนะได้อีก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วฮะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะครับขอบยางยังเหนียวใช้ได้เหนียวจริงๆดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในฮะสวยๆเดิมๆเลยครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาขอบยางก็เหนียวเช่นกันฮะดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอึ๊บ เหนียวจริงๆเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในฮะหัวน็อตเดิมตัวเลขคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีสะเทือนนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวานะฮะก็จะผลิตตุลานะ2018นะครับผลิตประเทศไทยเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะฮะเป็นของกลุ่มเซี่ยงไฮ้ออโตโมบิลนะฮะร่วมทุนกับเจริญโภคภัณฑ์ เลขตัวถัง MMLW7 ลงท้ายด้วย G033197 เรียบเนียนสวยงามเสาด้านหน้าขวาดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่คร บ ด้านล่างเม็ดอาร์ก็สวยงาม ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับครับ ด้านหลังกันต่อเลยนะฮะ ดูสวยมากเป็นทรง 5 ประตูตามสไตล์ SUV เท่ๆนะฮะ ด้านบนสปอยเลอร์สีสันโอเคนะ มีไฟเบรกให้เรียบร้อย กระจกเดิมของ Z Motor พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้า ไฟท้ายซ้ายสวยสมบูรณ์ ฝากระโปรงท้ายสีสันสวยใช้ได้ ชอบสติกเกอร์เขามากเลยอะติดขึ้นมาแล้วดูดีมีชาติตระกูล โลโก้ MG สวยๆ นะ ZS ไฟท้ายซ้ายขวาสวยมาก กันชนด้านหลังฝั่งขวาสวยเนียนนะ มีเซ็นเซอร์อีก 3 จุดพร้อมกล้องหลังด้วยนะฮะ ฝั่งนี้มีถลอกนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บสีให้เฉพาะจุดแล้วกันนะฮะ คงไม่ได้ทำทั้งชิ้น ทำเฉพาะบริเวณที่เป็นรอยก็พอนะครับ ด้านล่างเป็นโครเมียมผสมกับพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็สีเทา โอ้ ดูสวยลงตัวมากเลย ฝาท้ายรุ่นนี้ ตอนแรกจะงงๆหน่อยที่เปิดอยู่ไหนวะเนี่ยเอาปรากฏอยู่ตรงนี้ <laughs> เข้าใจดีไซน์นะ แปลกตาดี เปิดมาแล้ว ด้านหลังซ้ายสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามฮะ ตะเข็บสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยฮะ เดี๋ยวเอาแผ่นบังสายตาลงก่อน จะได้ดูง่ายๆนะ หัวน็อตฝาท้ายเดิมหมดนะฮะน็อตไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับเลย ตะเข็บแห้งสนิท ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ ฝาโปรงหลังเดิมหมดนะฮะแนวซิลิโคนของเดิมโรงงานตรงเป๊ะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะฮะ อันนี้ถอดเก็บไว้บ้านได้นะ ถ้าท่านไม่ชอบนะฮะ จะได้ดูง่ายๆนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้แบบเต็มคันขอบคุณมากสวยเลย มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ เราก็จะเปิดดูด้านล่างกันก่อนนะ ว่าพรมจริงยังสวยนะฮะ สวยมาก มีล้อไหลให้นะฮะ เป็นล้อกระทะไม่แรงอุปกรณ์ถอนล้อมีให้ครบคันนะด้านหลังเดิมหมดฮะแนวซิลิโคนแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีสนิมไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมนะ ทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานเลยแถบซ้ายกันต่อนะฮะสีสันแถบนี้เท่าที่ดูสวยใช้ได้ นะครับริ้วรอยดูแล้วก็ไม่น่าอ๋อมีตรงนี้นิดเดียว เดี๋ยวทำเฉพาะบริเวณนี้ได้ถลอกนิดนึงนะด้านบนขัดเอาประตูสวยเคาะไปยังบางพวกนี้ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยไปเลยแก้มซ้ายโอเคสวยกระจกสีสันเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวด้วยมือจับจริงๆสีเดียวกับตัวรถนะฮะอันนี้เขาใส่เบ้าใส่ฝาครอบมาขอบคุณมากฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมแถมมายังสวยดูดีนะครับล้อดิสเบรก4ล้อหน้าหลังแม็กหลังก็สวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางปี 2021 แต่ดอกสวยนะเขาวิ่งน้อย 40,000 โลดอกนี่ยังเต็มอยู่เลยนะยังลึกมาก ได้อีก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังซ้ายก็สวยนะครับล้อหน้าซ้ายก็สวยนะครับเรียกว่า4ล้อก็ขับเก่งนะฮะสวยหมดเลยฮะไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรนะครับยางปี 21 ทั้ง4เส้นดอกเต็มๆฮะดอกสวยมาก ได้อีก2ปีสบายๆโครงสร้างกันต่อฮะขอบประตูดึงออกมาหัวน็อตแต้มสีอยู่ครบนะครับขอบยางยังเหนียวจริงๆดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่คร สวยงาม เสากลางซ้ายขอบยางยังเหนียวมากดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในฮะหัวน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะหัวน็อตเดิมหมดเลยตัวเลขคมๆแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยนะครับเสาด้านหน้าซ้ายยังเหนียวเช่นกันดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกในเดิมหมดฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ ภาษีหมดมกราหมดใกล้หมดแล้วอันนี้เดี๋ยวเราต่อแถมให้แล้วกันนะฮะ กระจกรุ่นนี้ด้านหน้าจะมีเลขตัวถังให้ดูด้วยนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของพวก MG นะฮะเลขตัวถัง MMLW7 ลงท้าย G033197 นะครับส่วนกระจกจะอยู่ฝั่งนู้นก็เป็นของเดิมๆโรงงานนะฮะแซกมอเตอร์เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 cc เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะฮะเครื่องยนต์ 114 แรงม้าเติมได้ถึง E20 นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 12 โลลิตรนะเรื่องความประหยัดอาจจะไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่นะฮะก็กลางๆนะครับ 12 โลลิตรแต่ว่าขับสนุกนะไมล์ 40,000 โลเท่านั้นเองเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับโครงสร้างซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมหมดแห้งสนิทนะฮะ แก้มขวาน็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยอยู่ครบนะซับในแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบเบ้าโช้คแห้งสนิทรูกลมคมกริบแชสซีแห้งเดิมหมดนะไม่มีชนไม่มีเคาะไม่มีพ่นส่วนคานจะเป็นเหล็กสีดำสติกเกอร์มอกเรียบๆสวยๆไม่มีงัดแงะคานด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับ คานซ้ายเป็นเหล็กสีดำเช่นกันแชสซีมองลงไปสวยแห้งเดิมหมดไม่มีเคาะไม่มีพ่นเบ้าโช้คซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะซับในผิวแห้งแก้มน็อตเดิมทุกตัวซอกในน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับแม้แต่ฝาโปร่งก็น็อตเดิมไม่เคยถอดสุดยอด ด้านใต้รุ่นนี้ผิวเขาจะเงานะเขาไม่แห้งนะของโรงงานมาแบบนี้เลยนะเขาจะพ่นเงามาจะไม่เหมือนพวกรถญี่ปุ่นนะเขาจะพ่นเงาสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบฮะฝาโปร่งน็อตเดิมไม่มีถอดเลยนะครับสุดยอดไม่ 40,000เดี๋ยวไปดูข้างในกันเปิดมาแล้วเบาะรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะถึงจะตัวท็อปก็ไม่มีไฟฟ้าจะปรับด้วยมือทั้งหมดนะฮะ ตัวเบาะที่เห็นนี้ น่าจะเจ้าของเดิมเปลี่ยนมา ตามสเปคโรงงานไม่มั่นใจเหมือนกันว่าได้เบาะผ้าหรือเบาะหนังแต่วันนี้ให้มาเป็นเบาะหนังเทียมก็เลยคาดว่าสเปคเดิมน่าจะเป็นเบาะผ้านะฮะแล้ววันนี้เจ้าของเดิมก็เลยหุ้มมาให้เราอันนี้คือผมฟอกขึ้นมาอย่างเดียวนะเท่าที่ดูยังสวยใช้ได้ดูแล้วก็เรียบร้อยดีไม่ต้องทำอะไรนะฮะแผงประตูก็เช่นกันของเดิมน่าจะเป็นผ้านะฮะเขาเปลี่ยนมาให้เราเป็นหนังสีดำด้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยวัสดุที่เหลือของเดิมโรงงานหมดนะฮะเป็นงานพลาสติกสีดำผสมสีเทายังสวยมาก ฟิล์มอะไรไม่รู้อ๋อไฮคูโอเคฟิล์มยังดูดีขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ประตูหลังขวาฟิล์มยังสวยไฮคูแผงประตูยังใสเนียนกริบมีพรม 5D แถมมาให้ด้วยเบาะหลังเจ้าของเดิมก็ให้มาแบบนี้เลยนะครับสวยมาก สภาพค่อนข้างดีหัวหมอน2ตำแหน่ง รูติดตั้งคาร์ซีทไม่มีนะครับ มาด้วยสีดำก็ดูแลรักษาง่ายนะฮะตัวเบาะพับลงได้นิดหน่อยไม่ถึงกระราบมากประมาณนี้แผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำนะฮะเท่าที่ดูสวยมากไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับแผงด้านหลังซ้ายก็สวยนะเนียนเลย ปกติจะต้องมีริ้วรอยจากการขนของบ้างแต่คันนี้สวยมากริ้วรอยแทบไม่มีดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรมีไฟส่องสว่างด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระถือว่ากว้างเลยนะฮะวางกระเป๋าเดินทางได้สัก 2-3 ใบสบายๆเรียกว่าเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวไปลองนั่งกันตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลย มาดูดิว่านั่งสบายไหมก็พอดีพอดีไม่ถึงกับติด นะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับกว้างพอดีพอดีนะถ้าจะให้สบายก็คนขับขึ้นเบรกนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ โอเคนะผมว่า ใช้ได้อยู่นะฮะเป็น SUV ขนาดเล็กกระทัดรัด นะฮะก็ถือว่าโอเคนะองศาการเอนใช้ได้ลงได้อีกไหมเดี๋ยวดูก่อนลงไม่ได้แล้วเอนได้ประมาณนี้ก็ถือว่านั่งสบายเพดานถือว่าสูงดีปลอดโปร่งนั่งแล้วไม่อึดอัดกระจกบานใหญ่ที่เท้าแขนสบายนะครับพื้นที่ใช้สอยด้านหลังโอเคนะฮะ ก็ตามราคานะฮะหนังสวยนะเจ้าของเดิมให้มาสภาพยังดูดีแผงประตูใช้ได้สวย สภาพดีฟิล์มไฮคูก็ยังสวยนะครับประตูหน้าซ้ายก็สวยฮะเนียนกริบ ฟิล์มไฮคูสวยๆเบาะปรับด้วยมือทั้งหมดนะฮะไม่มีไฟฟ้านะฝั่งซ้ายก็ใช้ได้นะฟอกขึ้นมาดูดีสวยมากลองขับกันรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นไม่ใช่ปุ่มสตาร์ทนะเป็นกุญแจเสียบแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้นะครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ปัจจุบัน 40,000 โลเท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมาก 46,000 โล นะฮะไม่น้อยจริงๆแอร์จะเป็น manual นะครับสำหรับตัว C หรือตัวเริ่มต้นปรับความแรงโอ้โหได้6ระดับเลยนะปกติ manual เขาให้มา4ระดับเต็มที่นะอันนี้ให้มา6เบอร์เลยสุดยอดปรับทิศทางได้ประมาณ3ทิศทางเนอะแอร์ออโต้ไม่มีนะแต่เท่าที่เย็นใช้ได้เลยเหมือนกันนะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติกเฮ้ยไม่ใช่พลาสติกเด้นุ่มๆเป็นหนังเหรอโอ้ยดี หนังแบบ soft touch นุ่มๆหรูหราไฮโซถุงลมนิรภัยด้านหน้า2ใบ น่าจะแค่2ใบนะเท่าที่ดู2ใบนะถุงลม ได้หน้าจอเหมือนกันนะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นได้หน้าจอระบบสัมผัสมี Apple CarPlay นะมีภาษาไทยด้วยปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้ด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะฮะ FM AM Apple CarPlay อ๋อสไลด์เอาโอเคต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือได้แอปลิงก์นู่นนี่นั่นนะฮะกล้องหลังมีไหมเดี๋ยวดูก่อน กล้องหลัง มีแต่ว่าจริงๆ ถ้าบอกว่าตามสเปคโรงงานเนี่ยจะไม่มีนะ อันนี้ตามสเปคโรงงานจะให้แค่เซ็นเซอร์ แต่คันนี้เจ้าของเดิมติด มาเพิ่มก็ไปตามนี้เลยขอบคุณมากเป็นทั้งกล้องบันทึกหน้า แล้วก็กล้องไว้ถอยหลังในตัวขอบคุณมากนะครับ ด้านล่างฮะมี USB 2 ช่อง Power Outlet 1 นะครับ เกียร์จะไม่ใช่ CVT นะ เป็นเกียร์แบบปกติเกียร์เฟือง 4 สปีดใช้ง่ายๆ ข้อดีก็คือพละกำลังดีออกตัวดีนะครับ แล้วก็ทนไม้ทนมือนะครับ มี manual mode เหมือนกันนะ เพิ่มลดเกียร์ได้ด้วยนะ แล้วก็เบรกมือทั่วไปนะฮะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำน่ารักน่ารักตรงกลาง 2 อันนี้ที่วางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยพวงมาลัยไม่มี Cruise Control นะฮะ แต่มี Multi Function ได้ เปิดเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยมากเลย ดูไฮโซนะวัสดุต่างๆสวยพวงมาลัยเป็นหนังสีดำดูดีเลย ไม่มีถลอกไม่มีอะไรนะ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูพร้อมกันลงขึ้นลงขึ้น อ่ะ สี่ทิศสองอ่ะเอ้ยเอ้ยทำไมได้แค่ขึ้นกับลงน้อยไปนิดนึงนะ ได้แค่ขึ้นกับลงเท่านั้นเอง นึกว่าจะได้สักสี่ทิศทางได้แค่สองนะ กระจกไฟฟ้านะฮะ สี่บานออโต้กี่บานเดี๋ยวดูก่อนออโต้บานเดียวคนขับนะฮะ ออโต้บานเดียว central lock อยู่ตรงนี้ โอเคใช้ได้กระจกข้าง ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าก็มีนะ นี่ไฮโซ ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ด้วยครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ แล้วก็ด้านบนไม่มีช่องเก็บแว่นนะฮะ มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ไฟตรงกลางอีกหนึ่งดวงเท่ๆนะฮะเยี่ยมเลย ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองฝั่ง เพดานเป็นผ้าสีเทา สภาพสวยเลยนะครับ ดูดีมากนะฮะ เคะซ้ายเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนี่เจ้าของเดิมฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ มาแล้ว เมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนั้นไมล์46,000ขยับไป 800 โลเท่านั้นเองนะ ถึงอีกที 56,000 แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบนี้ก่อนออกรถเราเข้า MG ให้ก่อนปล่อยรถนะ เก๊ะซ้ายยังมีแฟ้มให้น่ารักน่ารักนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด นะครับ โอ้โห คู่มือเล็กกระจิ๋วเดียวนะฮะอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเตรียมแว่นขยายกันไว้ด้วยนะ <laughs> คู่มือใช้งานเล่มกระปิดเดียว นะ คู่มือ iSmart นะ เล่มพอๆกัน สมุดเข้าศูนย์เช็คระยะ มันจะประหยัดกระดาษไปถึงไหนนะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวฮะ ชื่อท่านสุภาพสตรีนะฮะ ออกรถปลายปีพฤศจิกายนปี 18 รุ่น 4 นะฮะ สีขาว เลขเครื่อง 15 ก็คือเครื่อง 1,500 นะ ลงท้ายด้วย 230002 ตัวถัง MMLW ลงท้ายด้วย 033197 นะฮะ ไมล์40,000 โล นะฮะ ก็ยังมีประวัติให้ดูเล็กน้อย แต่ทีนี้ก็ออนไลน์เหมือนกันนะ โอเคสำเนารถกันบ้างนะ มือเดียวผู้หญิงขับฮะผ่อนกับธนชาติปิดบัญชีแล้วรอเล่มทะเบียนส่งมานะฮะปีผลิต 2018 นะป้ายกรุงเทพนะจดทะเบียนมกราคม 2019 นะฮะสีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง MMLW ลงท้าย G033197 เครื่องยนต์ 15S ลงท้าย 30002 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 114 แรงม้านะครับลองขับกันเลยเดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยว ดูความคล่องตัวก่อนนะฮะว่ากับรถในพื้นที่แคบๆคล่องตัวขนาดไหนนะครับ วงเลี้ยวแคบใช้ได้นะโอ้ขับง่ายกับรถง่ายๆแบบนี้เลย นะฮะเหลือๆเลย นะครับเวียนกันได้แบบนี้เลยนะเรียกว่าคล่องตัวด้วยนะฮะ ในขณะที่เครื่อง 1,500 ตัวนี้ก็อัตราเร่งดีนะออกตัวโอ้ถือว่าพุ่งเลยอ่ะเฮ้ยนี่เครื่อง 1,500 ครับพุ่งมาก ขับสนุกนะพุ่งเลยโอ้โหมันจริงๆเบรกก็อยู่เลยช่วงล่างแน่นเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นสบายเลยนะฮะ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะติดกล้องหลังเพิ่มมาให้เราละไปตามนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นกล้องบันทึกในตัวไปตามนี้เลยพวงมาลัยโอเคน้ำหนักพวงมาลัยดีมาก ขับง่ายนะไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบามากกำลังดีน้ำหนักพวงมาลัยดีถือว่าเป็นรถ SUV ขนาดเล็กนะที่ราคาย่อมเยาที่ใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะทั้งทางใกล้ทางไกลในเมืองก็ได้ออกทางต่างจังหวัดวิ่งทางไกลก็สนุกนะครับโดดเด่นด้วยช่วงล่างที่ค่อนข้างนุ่มแน่น ยึดเกาะถนนดีนะครับ บอกเลยวันนี้ใครงบน้อยแต่อยากสอย SUV เท่ๆนะฮะแบบนี้คันนี้น่าสนใจจริงๆนะเราได้ไมล์น้อย 40,000 โลเท่านั้นเองเดี๋ยวดูราคากันนะไปบอกเลยครับใครงบน้อยนะฮะแต่อยากได้รถ SUV ราคาย่อมเยาตัวนี้น่าสนใจจริงๆนะฮะเป็น MG ZS เป็นตัวเริ่มต้นนะ 1.5C ก็จริงนะแต่ได้ไมล์น้อย 40,000 โลเท่านั้นเองได้รถบ้านมือแรกมือเดียวได้สีขาวสวยๆแบบนี้ด้วยนะฮะรุ่นนี้ตัวเริ่มต้นนะออกห้างยุคนั้นนะ 679,000 บาทราคาก็ไม่ธรรมดานะวันนี้ฮะใช้ไปแค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะราคาหน้าร้าน Walk in วันนี้ฮะเราตั้งขายเพียง 279,000 บาทนี่ก็ถูกลงมาเยอะมากๆแล้วนะจากป้ายแดงแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้ฮะลดเลยเหลือเพียง 259,000 บาทโอ้ยบอกเลยใครงบน้อยลองดูเจ้าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะ MG ZS ตัวเริ่มต้น 1.5 C ไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตร ที่สำคัญยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย ถ้าท่านเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะผ่อนเริ่มต้นนะ 72 วันนี้ตกประมาณ 5,000 นิด ๆ เท่านั้นเอง 5,000 ต้น ๆ หรือหารเฉลี่ยออกมาวันละ 172 บาท บอกเลยใครงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อย แต่อยากขับรถ SUV เท่ๆ คันนี้คุ้มจริง ๆ นะฮะ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่รถญี่ปุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้น warranty รับประกันอะไหล่เต็มระบบคงจะไม่ได้มีให้ เดี๋ยว 19 ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง 3 ส่วนก็คือเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และเท่านั้นไม่พอฮะ เดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้าศูนย์ MG เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยใครสนใจอย่าช้านะ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com